สวัสดีครับวันนี้เราหมู่ไลฝัดเชอ
โอ้ยทุกคนหัวเราะจนท้องแข็งค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูไฟที่ปั่นเฉียวไต้หวันนะคะ ไฟคริสต์มาสปีนี้สวยมากค่ะ ทุกคนใครที่อยู่ไต้หวันอย่าลืมมานะคะ หรือใครที่มาเที่ยวไต้หวันก็อย่าลืมมาดูนะคะ สวยมากแล้วจัดใหญ่มากค่ะ คนก็เยอะมากด้วยเดินไม่ทั่วเลยค่ะนะที่ยังมีเวลามาดูอีกหลายวันไม่งั้นก็คงดูไม่ทั่วแน่เลยจ้า ใหญ่มาก มาดูกันเลยจ้า วันหยุดคนก็จะแน่นอย่างนี้นะคะ ทุกคนแนะนำให้มาวันธรรมดาค่ะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ สวยไหมคะทุกคน Nanjung ว่าสวยมากเลยตื่นตาตื่นใจมากเลยขนาดว่ามาดูทุกปียังสวยเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวไต้หวันช่วงนี้ห้ามพลาดนะคะ คือยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็อากาศดีด้วยค่ะ ถ้ามาวันธรรมดาคนน่าจะน้อยกว่านี้ค่ะ น่าจะถ่ายรูปได้สวย เดินทางก็ง่ายสะดวกสบายด้วยค่ะ รถไฟก็ได้รถเมล์ก็ดีจ้า ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้มาวันธรรมดาหลังเลิกงานนะคะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ คนน้อยๆ ค่ะ ทุกคนไปดูต่อกันเลยนะคะ เขายังจัดอีกนานนะคะ ทุกคนรีบมากันเด้อไปดูต่อเลยจ้า